อ่ะเรามาอัปเดตวันนี้นะครับวันที่ 7 นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะก็รถทยอยเข้ามาใหม่อีกนะครับนี่คือ Commuter นะ Commuter ปี 2020 แล้วก็มาทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ออโต้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูในหลาย ๆ กลุ่มที่มันเข้ามาใหม่แล้วกันนะไป ผมไล่จากโซนแถวนอกก่อนนะอ่ะก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับเขากำลังตรวจนะครับในส่วนของตัวรถนะเพื่อที่จะออกราคาออกมาว่าสภาพรถเป็นยังไงมีโดนอะไรไหมนะครับราคามันก็จะ rate ต่ำลงมาถ้าโดนแต่ถ้าเดิมเนี่ยราคาก็เป็นราคาปกติที่ เป็นราคาของที่นี่นะก็จะเป็นราคาต่ำกว่าตลาดนะครับมีวีออสเข้ามาใหม่นะครับ Commuter เข้ามา Majesty ที่ผมเห็นตอนนี้วันนี้นะฮะ4คันในโกดังบางนาข้างไบเทคบางนานะคือข้างหลังเนี่ยติดกันเลยนะครับกับข้างไบเทคคือถ้าใครมาเส้นบางนาเนี่ยก็คือเลยไบเทคมาหน่อยนึงนะใช้กำแพงเดียวกันครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นร้านป้ายนี่ Majesty นะฮะ มาอีก4คันนะครับรอบที่แล้วขายเป็นล้านต้นนะฮะ900,000ถึงล้านต้นก็แล้วแต่เลขไมล์แล้วก็สภาพรถนะครับในปีน่าจะ18 19 20ผมจำไม่ได้นะประมาณไหนนะก็อยู่ที่ว่าล็อตนี้เขาจะเข้ามาปีไหนด้วยนะครับแต่หน้าตามันเหมือนกันเลยนะผมว่า rate ราคาก็น่าจะใกล้เคียงกันอ่ะมาดูสุดสายตาเลยครับรอบนี้นะ Commuter ปี 20 ทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะครับใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับไม่ว่าจะไปใช้งานส่วนตัวหรือว่าในนามบริษัทหรืออะไรก็ตามนะครับ สามารถดูรถที่นี้ได้นะแล้วก็มีเลขไมล์ตั้งแต่หลักหมื่นไปถึงหลักแสนนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงเท่าตลาดเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดเพราะนั้นเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เขาเน้นกำไรจากการเช่านะปล่อยเช่าพอหมดสัญญาเนี่ยเรามาปล่อยขายมันก็เลยต่ำกว่าตลาดนั่นเองนั่นคือที่มาที่ไปนะครับ อ่ะโซนที่ผมพามาดูเนี่ยคือจะเป็นโซนหลังสุดนะฮะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่ผมมานะก็ไม่ได้มี2แถวนี้ที่เต็มนะฮะมีแค่ครึ่งเดียวของฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีเลยมาดูฝั่งนี้กันก่อนว่ารถอะไรที่เขาเข้ามาใหม่นะฮะ อ่ะ Prerunner นะครับเข้ามาเพิ่มอีกคันหนึ่งจาก4คันเป็น5คันแล้วที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อ แล้วก็มีตอนเดียวรีโวนะครับมาปี 2020 สีบรอนซ์นะฮะมีคันเดียวเลยที่เป็นสีบรอนซ์ แล้วก็4ประตูตัวเตี้ยครับเกียร์อะไรเดี๋ยวผมพาไปดูจดป้ายฟ้ามาแสดงว่านั่งข้างหลังได้นะผมเดาว่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วกันนะแต่ผมไม่ชัวร์เดี๋ยวดูก่อนนะ เกียร์อะไรโอ้เกียร์ธรรมดานะฮะน่าสนใจ4ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยหลายเต็นท์ต้องการมากๆนะครับทำไมต้องพูดถึงเต็นท์เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นเต็นท์มาซื้อซะส่วนใหญ่อ่ะนี่ตอนเดียวคันที่2ครับสีบรอนซ์ คันที่3จะเป็น cab แล้วเป็นหน้าหมูป่าหน้าใหม่หมดเลยอันนี้ผมเดาว่ามันน่าจะเข้ามาประมาณปี 20 ทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ก็เป็น cab เหมือนกันแต่โดนจิ้มหน้ามาหน่อยนึงตรงนี้ แต่ไม่ถึงกันชนหรือว่าเปลี่ยนมาใหม่ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่รถเราสามารถเช็คประวัติได้ทุกคันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล4ประตูตัวเตี้ยนะครับรถหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะฮะลองสังเกตเอาอันนี้ cab ครับ แคปอีกคันหนึ่งเป็นโครงส้มไอชุดตระกูลโครงส้มเนี่ยจะใช้เยอะหน่อยในส่วนของเลขไมล์นะแล้วก็เขาจะ เรียกว่ามันเป็นรถราคาที่ดีที่สุดในกลุ่มที่ผมมีมาทั้งหมดนะฮะแล้วก็ทุกรอบนะครับที่เขาเข้ามาราคาก็จะเป็นราคาที่ลูกค้าจะเลือกก่อนเลยเพราะว่ามันถูกนะถ้าวัดตามปีตามรุ่นแล้วเนี่ยมันจะถูกกว่า คันอื่นๆแล้วก็ตลาดด้วย อ่ะ ตรงนั้นครับ4ประตูนะ เข้ามาใหม่เหมือนกันจอด turn เลยแล้วก็ Altis ปี 2020 ตัว 1.6G แคปนะฮะเกียร์ธรรมดาเข้ามาเป็นตัวเตี้ยครับ4ประตูเตี้ยแคปเตี้ยโอ้โหวันนี้รอบนี้นะฮะ ผสมผสานกับรถหลากหลายกลุ่มที่เป็นสายกระบะทั้งหมดเลยมีตั้งแต่ตอนเดียวแคป4ประตูทั้งเตี้ยทั้งสูงทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งออโต้นะครับคือใครมารอบนี้นะผมบอกเลยว่ามกรานี้นะ เราได้รถไปใช้งานเนี่ยหรือว่ามาครั้งเดียวเนี่ยคือคุ้มเลยเพราะว่าล็อตนี้นะเข้ามาอยู่ประมาณสัก 400-700 คันนะฮะเพราะว่าคลิปที่แล้วผมก็บอกว่าประมาณ700เพราะว่าเขามีกำหนดการคืนมาอยู่นะครับแต่ firm แล้วเนี่ยจริงๆเลยคือ400 400ก็เยอะแล้วนะพี่ซื้อให้หมดแล้วกันนะ <laughs> ตอนเดียวอีกแล้วนะจดป้ายฟ้ามา แล้วก็ป้ายดำ4ประตูเตี้ยนะครับ ตัวนี้4ประตูเหมือนกันป้ายดำ แล้วก็4ประตูสีขาวโอ้มีให้เลือกระหว่างขาวดำเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เนี่ยพี่เลือกคุ้มเลยมาที่เดียวนะครับข้างไบเทคบางนาผมอธิบายให้ฟังก่อนนะรถหมดสัญญาเช่าจะเป็นรถที่เขาใช้งานมือเดียวนะครับแล้วก็หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเขาทำสัญญาในการเช่าไปพอเช่าเสร็จก็มาคืนแล้วก็ปล่อยขายหนึ่งคือข้อดีของการซื้อรถที่นี่นะครับเราเช็คประวัติได้ทุกคันเพราะรถมันเข้าศูนย์ทั้งหมดนะฮะศูนย์หมายความว่าเป็นซื้อโตโยต้ามาก็เข้าศูนย์โตโยต้าทุกรอบไม่มีขาดนะเพราะว่าผู้เช่าเนี่ยเขาจะโดนปรับนะผู้เช่าเนี่ยเขาเข้าได้อยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ต้องเสียในส่วนของตัวการเข้าศูนย์เช็คระยะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าบริษัทเรา support ทั้งหมดนะครับนั่นก็คือข้อดีทั้งฝ่ายผู้เช่าแล้วก็ทางเราด้วยเวลาที่จะไปขายต่อนะครับอย่างเงี้ยรถใช้งานเยอะๆแบบนี้นะอันนี้ก็มีจะเป็นตอนเดียว รีโวนะครับที่ใส่ตู้บรรทุกมาข้างหลังคือตัดท้ายออกครับอันนี้เขาเรียกว่าแชสซิสก็คือดัดแปลงนะเอาไว้เน้นขนของแล้วกันนะแต่ก็เป็นรถที่ราคาแบบไม่ตึงราคาดีมากๆนะครับแต่เลขไมล์จะเยอะหน่อยนะ 200,000 300,000 ก็มีนะฝั่งนี้ครับเลขไมล์แบบระดับธรรมดาปกติจะเป็น D-Max 1.9 Spark นะครับจากค่าย Isuzu ปี 2020 ตัวนี้ก็ราคาเริ่มต้น 270,000 ไปถึง 300,000 กับอีก 5,000 ซึ่งราคาไม่แรงเลยนะครับแต่ถ้าเราจะเอาบานสไลด์นะครับที่ไม่มีกระบะท้ายในหน้าเดียวกันเนี่ยก็จะอยู่ราคาประมาณสักแสนสองแสนนะฮะราคาดีดลงไปเยอะเลยนะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ตู้บานสไลด์ที่มันไม่มีกระบะท้ายราคาแบบแสนสองแสนก็สามารถซื้อไปใช้ได้นะครับรถใช้งานนะอันนี้นอกนั้นก็ใช้งานในรูปแบบบริษัทปกติ ฝั่งนี้ครับฝั่งขวาที่ฮอตฮิตที่สุดนะตอนนี้ที่ถามเข้ามาเยอะมากนะฮะทั้ง 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้แคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับที่เป็นหน้าปี 2020 หน้าหมูป่าแล้วนะฮะในล็อตเนี่ยมาสวยทุกคันเลยนะครับที่ผมเห็นนะไม่ได้ยุบยับมาเหมือนแคป โครงส้มแต่ก่อนนะก็สามารถที่จะจับได้แทบทุกคันเลยนะแล้วแต่ความชอบและแต่ความไวด้วย เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งไวนะที่นี่ก็เราจะได้รถที่เรียกว่าเลือกได้เยอะ แล้วก็ราคาดีอยู่แล้วนะครับดีไม่ดีพี่ก็ลองดูในแต่ละรอบที่ผมเปิดราคาหมดไหมหมดนะเดือนที่แล้วลองขยับไปดูคลิปก็ได้นะครับว่าคลิปของเดือนที่แล้วนะครับเหมือนรถเนี่ยหน้าตาเหมือนกับรอบนี้หรือไม่นะถ้าไม่เหมือนแสดงว่ารถเราหมุนทุกเดือนนะครับรถเราจะเขาเรียกว่าไม่ข้าม 15-30 วันแล้วกันนะเวลาที่ลูกค้าจองเข้ามาเนี่ยคันละ 5,000 5,000 5,000 นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเงื่อนไขการจองของที่นี่นะครับเราจะจองได้ไม่เกิน 15 วันนะถ้าเกิดว่ามีการจ่ายตังค์ไม่ครบหรือว่าอะไรยังไงเราจะตีถอนจองไปเลยนะครับเราจะไม่ยึดด้วยนะฮะเราจะตีถอนจองไปมันเป็นข้อดีทั้งสองฝ่ายและกันลูกค้าก็ได้เงินจองคืนนะของเราก็ได้ระบายรถต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีลูกค้าที่เล็งและรอตั้งแต่ราคายังไม่ออกเหมือนชุดนี้นะฮะเล็งรอตั้งแต่ราคายังไม่ออกเหมือนตามที่บอกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปโซนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมพาชมแล้วนะครับว่ามันมีรถกลุ่มไหนบ้างแต่ก็พาไปดูอีกทีนึงเผื่อ ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ มีออโต้เหมือนกันนะครับออโต้ส่วนใหญ่จะมาเป็นบอดี้สีขาวทั้งแคปแล้วก็4ประตูอะไรอย่างนี้นะหน้าตาแบบนี้หน้ารีโวปี 20 เหมือนกันราคาเนี่ยสำหรับ4ประตูออโต้จะเปิดออกมาแล้วก็คือจะอยู่ประมาณ5 4ประตูนะ 400,000 ต้นถึง 400,000 กลางนะแต่ถ้าเกิดว่าเราสนใจอยากได้แคปหน้าตาแบบนี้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  ออโต้ตัวเตี้ยปี 2020 นะเราจะได้ในราคา 399,000 จนถึง 410,000 กว่าๆนะครับมันแล้วแต่เกรดของตัวรถด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยไปถูกใจรถแบบไหนขั้นไหนอะไรยังไงคือบางคนเนี่ย โดนหน้ามาแต่เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างเนี่ยคือดีหมดนะครับเขาถูกใจในราคากับรถที่มันขับขี่ได้ทุกคันแบบนี้มันก็แล้วแต่ความพึงพอใจแล้วแต่งบที่เราตั้งแต่ถ้าใครแบบมีงบแบบไม่จำกัดเลยนะ <laughs> ในรุ่นนี้นะไม่จำกัดเราก็ไปเลือกสภาพเอาได้เลยนะครับนะประมาณนี้นะอย่างเงี้ยรถการประปาก็จะเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานเยอะนะใช้งานน้อยมากผมคิดว่าจะวิ่งเยอะเปิดออกไปเปิดเข้าไปเลขไมล์ 20,000 อะไรเงี้ยนะเป็นไปได้ไหมเป็นไปแล้วนะครับผมทำคลิปลงช่อง ต่อไว้ด้วยนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับฝั่งซ้ายนะฮะผสมผสานระหว่างเก๋ง Vios แคป4ประตูตัวเตี้ยตัวสูงเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ มาหมดเลยนะครับในแถวเดียวนะอันนี้คือรอเปิดราคาทุกคันเลยในแถวนี้อ่ะไปดูโซนรถเก๋งกันบ้างครับสำหรับใครที่สนใจรถ Vios ที่เรียกได้ว่า ในปีนี้นะฮะเข้าเยอะมากๆนะครับผมให้รวมถึงปีที่แล้วเลยนะครับผมไม่เคยเห็น Vios เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับแสดงว่ามันถึงรอบการหมดการเช่าไปพอดีนะอ่ะตั้งแต่ตรงนั้นมานะฮะตอนนี้ก็รวมกันประมาณ10คันแล้วปี20นะชุดนี้ ไปจนถึงสุดแถวเลยครับ พี่คิดดูถ้าพี่อยากได้ Vios สักคันหนึ่งนะแล้วพี่มาที่นี่ที่เดียวนะพี่มาดูได้ประมาณ20คันนะแล้วพี่เลือกเอาเลยว่าพี่อยากได้ไหนและนี่คือต้นทางด้วยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงรอบเต็นท์ตัดถึงรอบลานประมูลเอาไปเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปคัน2คันแน่นอนนะเขาเอาไปเป็นแถวนะครับมันดูเหมือนเยอะแต่จริงๆก็ไม่ได้เยอะนะน้อยนะ <laughs> สำหรับที่นี่นะครับแต่สำหรับลูกค้าเนี่ยน่าจะมองว่าเยอะคือใครเนี่ยที่จะซื้อคันเดียวนะหรือว่าจะซื้อเป็นรูปแบบเต็นท์เหมาเป็นล็อตซื้อได้ไหมซื้อได้ตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเป็นล็อตนะอยากจะลองยื่นราคาเข้ามานะครับว่าจะซื้อเท่าไหร่ซื้อกี่คันนะครับก็สามารถติดต่อเอิร์ธโดยตรงได้ที่เบอร์นะฮะ064-145-1425 อยู่ตรงนี้นะน่าจะเบอร์น่าจะอยู่มุมขวาล่างนะครับตามโลโก้ สำหรับใครที่สนใจนะอย่าลืมจะติดต่อมาหาเอิร์ธนะครับก่อนที่ เต็นท์และลานประมูลจะจับไปแต่ส่วนรอบเต็นท์นะฮะถ้าใครอยากจะซื้อในรูปแบบเต็นท์ก็สามารถที่จะทักมาหาเอิร์ธล่วงหน้าก่อนได้เลยจะเข้ามาดูลงดูรถอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะ